สเต็ปการเรียนออนไลน์ เข้าคอแล้วก็ปิดไมค์ ครูส่งคอมาแล้ว สวัสดีนักเรียนครับ นะก็เข้ามาแล้วนะครับก็ขออนุญาตปิดไมค์ด้วยเดี๋ยววันนี้กูจะมาสอนผ่าน iPad นะครับผม ซึ่งสารประกอบ
ชิ้นคือลูกชิ้นน้ำซุปคือน้ำซุปเนื้อตุ้นคือเนื้อตุนมันอร่อยคนละแบบและแค่เลยดีแต่เลยย่างก็เยอะมากมายจงอย่ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวจะอ้วน
นักเรียนครับมีคนไม่ได้ปิดไมค์นะลูกครูแจ้งนะว่าให้ปิดไมค์ด้วยนะครับไม่งั้นมันรบกวนเพื่อนๆ เพื่อนๆครับแล้วพอเพื่อนๆไม่ปิดไมค์เนี่ยครูก็จะโมโหแล้วก็จะบ่นบ่นเสร็จก็สั่งงานเยอะแล้วต้องมานั่งทำงานนี่ไอการปิดไมค์เนี่ยมันยากมากไงไหนขอดูหน้าหน่อยดิใครมันเปิดไมค์ทิ้งเอาไว้มันรบกวน ครูครับ แก้ศูนย์ยังไงครับผม